นี่ครับ อันแน่ทัวร์ครับเดินถ่ายคลิปวิดีโอบนวิวสวยๆของแม่น้ำตาแก้วผมเห็น ลุงนี้ตกปลาในสไตล์ของคนกัมพูชาตก คันเบ็ดก็จะยาวมากเลยแล้วก็จะมีอะไรดึงดึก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 แล้วก็ใช้มือดึงนี่ครับ original style ต้องแบบนี้ครับไม่มีการเหวี่ยงเบ็ด
បានអត់អ៊ំ
<laughs> ถอดรูปเนาะ ถอดรูปเนาะอ๋อเวลาเขาตกเขาจะเหวี่ยง ตกนะ จะดูเหวี่ยงเหยื่อดูนะดูไม่ใช่เบ็ดลอกปั๊บพอเหวี่ยงปั๊บคันเบ็ดลง เห็นไหมก็ยึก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 เหมือนบ้านเราหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นี่ครับแล้วก็จะไล่ตาเหมือนกับการชักลอกปลาแหละ นี่ครับ น่าจะตกได้อยู่ ดูตกนะครับดูนี่เหวี่ยงป๊บป๊บป๊บ ต้องแม่นด้วยครับต้องแม่นด้วย เหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงป๊บ ปุ๊บโอ้โหไกลไหมแม่นไหม เห็นไหมเขาจะไล่มาตามร่องน้ำนี่เลย นี่ครับ original style ไม่ตรงร่อง ดูเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยง
មួយខែ ភ្លឺស៊ីអត់អ៊ំ
ดึง ป๊อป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 
អូ
ปุ๊บ นี่ครับตามร่องน้ำนี่ แม่นจริง ตกกี่โมงถึงกี่โมงดาถามไหม
អ៊ំស្ទូចពីម៉ោងម៉ានដល់ម៉ោងម៉ានហ្នឹងអ៊ំ
ឡើងម៉ោង1ម៉ោង2ដល់ ភ្លឺ
អូ
โมงนะ
ម៉ោង1ម៉ោង2ទៀតភ្លឺ เขาจะตบจากตอนนี้ไปถึง ตี 2ตี 3ครับ
เอ้าเหรอ มันตกตอนนี้ถึงตี 2ตี 3เลย โอ้โห original style จริงคือปกติเราจะตกกันเช้าๆนะ
លុបចឹងវាអត់ស៊ី
ตกตั้งแต่ตอนนี้ถึงตี 2ตี
อ๋อ
3
វាខែភ្លឺពេក
បាទបាទ
เยอะไหม
อ๋อ
ดูปลาดีกว่า ลาเปิดให้พี่ดูดิว่ามีปลาอะไรบ้าง ได้บ้างยัง
ไม่มี
ไม่มีเลย
ได้ตัวเล็กๆอ่ะ
ลองดูดิขอดูเป็น
ยัง เป็นเหยื่อเขาเอามาทำเหยื่อเห็นไหม
ไม่รู้ว่าอะไรลองดูก่อน
เอาอะไรแพะ
ดูดิว่าได้อะไร พี่ไม่ได้ไฟฉายมาหรอวะ ยังอยู่ไหม
มีแพะ
อ๋อนี่ตกได้ นี่ไม่เยอะคืนนี้ตกได้ดาจะมาโชว์นี่เป็นตัวแค่ไหน
มี เดี๋ยวก็หลุดของเขาก็
ไม่รู้หรอกมันไม่ได้อยู่ในน้ำ นี่ที่ตกได้ อ๋อโอเค หนึ่งตัวนี่คือไอช่อนที่เขาตกได้
นี่ครับมองเห็นอยู่ ด้านหลังมัน
เนี่ยไฟฉายนี่มีประโยชน์มากเลย วันนี้คงเต็มข้อม อะไรฟุบฟุบตอดเว้ย ตอดนะครับเมื่อกี้ตอด ทางฟุบเลยแต่ไม่ได้ พี่ตอดฟุบฟุบ รอดู ถอดรูปเนาะ นี่ครับว้าเพียงปุ๊บ เหวี่ยงไปตรงไหน อ๋อนี่ครับแม่นมากแม่นแม่น เขาเหวี่ยงคันยาวด้วยครับเราดูเหวี่ยง
មួយភឹកមើល
นี่
អត់
ออดออดออด คันยาวมากนู่นโอ้โหดูคันเบ็ด ไม้ไผ่
มันស៊ីទេម៉ាននេះដែលចិត្តភ្លឺ
ปั๊บโอ้เขิน
ใกล้ๆเช้าอ่ะมันกินจะกินอ่ะตอนนี้มันไม่ค่อยกิน
อ๋อใกล้ๆเช้าถึงจะกินเนี่ย
ครับผมกินช่วงเช้า
โอ้นี่ดู
ចិត្តភ្លឺអាន ស៊ី
ชุดเต็มตัว โอ้โหเหวี่ยงไกลนะดูดีเหวี่ยงไปเบาเหวี่ยงไปไกล
ตีสองตีสาม เลี้ยง
อ๋อตกยันตีสองตีสามเลยเหรอ แล้ว
เรา
มีไฟไหมดาถามนี่แล้วมีไฟไหม
เอาเมียนเพลิง ไม่
ไม่มีไฟเลย
ต้องใช้
โอ้โหลุงนี้แกตกแน่นอน
มืออาชีพ
มืออาชีพตกไม่ต้องใช้ไฟ
ถ้าเดือนแจ้งมากก็มีกินอีกอ่ะ ลุงเขาบอกอ่ะ
អូឆ្លើងយ៉ាត់ឆ្លើងទៀម
โอ้
ไม่เป็นไรนี่
អូឆ្លើងធំធំហ៎
ขึ้นมาเลย แม่เดี๋ยวจะบอกขึ้นมาก่อน
ทำไมอะ ทำไม มีปิงเหรออุ้ย
จม
จริงด้วยเว้ย
เอา มานี่
โอ้ โอ้ อ๋อจมดินเว้ย
มา
โอ้โห โอ้ตายแล้วกูพลาดแล้ว เฮ้ยครับพูดไม่พอแล้ว
มิดไปล้าง
หมดเลยครับรองเท้านี่ดูรองเท้า
ទៅ ខ្ញុំគេ វ៉ាត់ជើងនេះ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคโอเค
ดูลุงทำใส่บูทดิ
นี่อ๋อโอเคโอเคโอเค
អាហ្នឹង ប៉ប៉នេះ
โอ้ จริง
ฮะมีปิงด้วยเหรอ
มีนี่
ชิบหายแล้ว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอาแล้วคืนมาแล้วไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเอาตรงนี้ไป
มีปิง จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
จริงด้วยครับบอกการตื่นตะลึงตกตาหน่อย
ปิง10 ตัว
เอามือบุ้ยเอา โอ้เยอะเยอะเยอะพอแล้วนี่
ปิงเยอะเว้ย
ไม่มี ไม่เชื่อผม
ดาซาดน้ำดิเอาเท้าซาดมาเท้าซาดมา โอ้โหหมดเลยเอาเท้าซาดมาเลย
นี่ปิง <laughs> โดนปิงแล้ว
โดนปิงดูเดี๋ยวไปนั่งในร้านกินข้าวก็รู้แล้ว
มานี่ รอ
โอเค ขอบคุณ
เอาก้นอม
ลุงไปตรงไหนต่อ
ตนาเตียนอมตนาเตียนนึง อ๋อดึกแล้ว อ๋อเขาออกเที่ยงคืนอีกเที่ยงคืนค่อยออกไป
อ๋อโอเคโอเค
กลับบ้านแล้ว
ขอเคินผมครับไปแล้วครับนี่ครับ original style
ไป
กินเที่ยวนอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์ มืดแล้วครับ